สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rao Rak Phueanban เป็นช่องที่จะนำเสนอเรื่องราวหรือความคิดเห็นต่างๆ ทั้งในประเทศและนอกประเทศมาแปลให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ วันนี้ผมจะพาไปดูข่าวเกี่ยวกับสื่อ ของทางต่างประเทศได้ลงข่าวเรื่อง เมืองใหญ่อันดับสองเชียงใหม่เมืองแห่งวัฒนธรรมและธรรมชาติ ที่นักท่องเที่ยวเวียดนามประทับใจจนไม่รู้ลืม เมื่อเร็วๆนี้กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามได้เดินทางมาเยือนประเทศไทย โดยมีจุดหมายปลายทางสำคัญอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ทางภาคเหนือของประเทศ การเดินทางครั้งนี้ไม่เพียงแต่เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆให้กับนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามเท่านั้น แต่ยังช่วยสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างสองประเทศอีกด้วย หนึ่งในนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามกล่าวว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความหลากหลายมากกว่าที่เราคิด ไม่ใช่แค่กรุงเทพและหาดทรายสวยๆเท่านั้น แต่ยังมีเมืองที่มีเสน่ห์อย่างเชียงใหม่ด้วย เธอเสริมว่าเชียงใหม่เป็นเมืองที่ผสมผสานระหว่างความเก่าแก่ทางประวัติศาสตร์กับความทันสมัยได้อย่างลงตัว นักท่องเที่ยวอีกท่านเล่าถึงประสบการณ์การเยี่ยมชมวัดโบราณในเชียงใหม่ วัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นสถานที่ที่สวยงามมากไม่เพียงแต่ตัววัดเท่านั้น แต่วิวทิวทัศน์ของเมืองเชียงใหม่จากบนดอยก็น่าประทับใจไม่แพ้กัน เขากล่าวพร้อมทั้งชื่นชมศิลปะและสถาปัตยกรรมล้านนาที่ยังคงรักษาไว้ได้อย่างดีนอกจากความงดงามทางวัฒนธรรมแล้ว ธรรมชาติรอบเมืองเชียงใหม่ก็สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามไม่น้อย เราไม่คิดว่าจะได้เห็นน้ำตกสวยๆ และป่าเขาที่อุดมสมบูรณ์ขนาดนี้ในประเทศไทย หนึ่งในนักท่องเที่ยวกล่าวหลังจากได้ไปเยือนอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ อาหารเหนือก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวชาวเวียดนาม ข้าวซอยที่เชียงใหม่อร่อยมาก แต่ที่ฉันประทับใจกว่านั้นคือการได้ลองทำอาหารพื้นเมืองในคลาสเรียนสอนทำอาหาร นักท่องเที่ยวท่านหนึ่งเล่าพร้อมทั้งชื่นชมความเป็นมิตรของคนท้องถิ่นที่คอยให้คำแนะนำและความช่วยเหลือตลอดการเดินทาง นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามยังได้สัมผัสกับวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวเชียงใหม่ผ่านการเยี่ยมชมหมู่บ้านช่างทำหัตถกรรม การได้เห็นช่างฝีมือทำร่มกระดาษและทอผ้าด้วยมือเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจมาก เราได้เรียนรู้ว่าคนไทยให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น หนึ่งในนักท่องเที่ยวกล่าวการเดินทางครั้งนี้ยังช่วยเปลี่ยนมุมมองของนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามที่มีต่อประเทศไทย เมื่อก่อนเรามองว่าไทยเป็นแค่ประเทศเพื่อนบ้านที่มีชายหาดสวยๆ แต่ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าไทยมีอะไรให้ค้นหามากกว่านั้นเยอะ โดยเฉพาะวัฒนธรรมที่หลากหลายและผู้คนที่เป็นมิตร นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามยังได้แบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับการเดินทางในเชียงใหม่อีกมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องระบบขนส่งสาธารณะและความสะดวกสบายในการเดินทาง เราประทับใจมากกับระบบขนส่งสาธารณะของเชียงใหม่ทั้งรถสองแถวและรถตุกๆ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่และน่าตื่นเต้นสำหรับเรา หนึ่งในนักท่องเที่ยวกล่าว นอกจากนี้พวกเขายังได้สัมผัสกับวิถีชีวิตยามค่ำคืนของเชียงใหม่ซึ่งแตกต่างจากภาพลักษณ์ของเมืองท่องเที่ยวทั่วไป ถนนคนเดินของเชียงใหม่เป็นอะไรที่น่าประทับใจมาก เราได้เห็นงานฝีมือท้องถิ่นอาหารพื้นเมือง และได้พูดคุยกับคนท้องถิ่นอย่างเป็นกันเอง บรรยากาศแบบนี้หาไม่ได้ในเมืองใหญ่ทั่วไปบนโลกนี้อย่างแน่นอน การเยือนเชียงใหม่ของนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างความประทับใจให้กับพวกเขาเท่านั้น แต่ยังช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวและความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับเวียดนามอีกด้วย นับเป็นตัวอย่างที่ดีของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมผ่านการท่องเที่ยว ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและมิตรภาพระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศต่อไปในอนาคต หลังจากข่าวนี้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีคนแสดงความคิดเห็นเอาไว้เป็นจำนวนมากเลยครับ มีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย โดยวันนี้ผมจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นต่างๆ จากช่องทางสื่อของชาวต่างชาติกันเลยนะครับ เรามาฟังความคิดเห็นแรกกันเลยนะครับ เริ่มที่คุณเหงียนอัน ได้กล่าวเอาไว้ว่า ผมเห็นด้วยกับการไม่สร้างตึกสูงในเชียงใหม่นะ มันช่วยรักษาเสน่ห์ของเมืองเก่าได้ดีมาก ตอนไปเที่ยวรู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปในอดีต แต่ก็ยังมีความสะดวกสบายของเมืองสมัยใหม่ หวังว่าเมืองท่องเที่ยวในเวียดนามเราจะทำแบบนี้บ้างจะได้ไม่สูญเสียเอกลักษณ์ไป ความคิดเห็นต่อไปครับจากคุณแทงหา ได้กล่าวว่า เมืองเชียงใหม่ยังเทียบไม่ได้กับเมืองอันดับสี่อันดับห้าของเวียดนามเลย สุดท้ายประเทศไทยก็มีดีแค่กรุงเทพเท่านั้นส่วนเมืองที่เหลือก็เป็นแค่ชนบทแบบในเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมาครับจากคุณเลมิงคัง ได้กล่าวว่า ชอบบรรยากาศเมืองเก่าของเชียงใหม่ แต่รู้สึกว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะเกินไป หวังว่าจะไม่สูญเสียเสน่ห์ไปในอนาคต ความคิดเห็นต่อมานะครับจากคุณฟาร์มทีลาน ได้กล่าว ชอบมากที่เชียงใหม่ไม่มีตึกสูงสูงมันทำให้เมืองดูสงบและน่าอยู่ แต่ก็กังวลว่าในอนาคตอาจจะมีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยไม่เพียงพอ อาจจะต้องหาทางออกที่สมดุลระหว่างการอนุรักษ์และการพัฒนา ความคิดเห็นต่อไปครับจากคุณฮวางนาม ได้กล่าวว่า ผมว่าเชียงใหม่ก็ดีแต่ไม่เห็นจะพิเศษตรงไหน เมืองเก่าฮอยอันของเราก็สวยไม่แพ้กันแถมยังมีชายหาดด้วย ไม่เข้าใจว่าทำไมคนถึงชอบไปเชียงใหม่กันนะ หรืออาจจะเพราะการตลาดดีกว่าเรามั้ง ความคิดเห็นต่อมานะครับจากคุณฟานไถ ได้กล่าว ประทับใจมากกับความเป็นมิตรของคนเชียงใหม่ พวกเขาใจดีและช่วยเหลือนักท่องเที่ยวดีมาก แต่ก็รู้สึกว่าบางครั้งราคาสินค้าแพงเกินไปสำหรับนักท่องเที่ยว อยากให้มีราคาที่เป็นธรรมกว่านี้แต่โดยรวมแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก ความคิดเห็นต่อมาครับจากคุณบุยกวาง ได้กล่าวเอาไว้ว่า ประทับใจกับระบบขนส่งสาธารณะของเชียงใหม่โดยเฉพาะรถสองแถวแดง แต่ก็รู้สึกว่าบางครั้งการจราจรติดขัดมาก อยากให้มีการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนที่ทันสมัยมากขึ้น เช่นรถไฟฟ้าเพื่อลดปัญหาการจราจรที่ติดขัดในตัวเมืองได้ ความคิดเห็นต่อมาครับจากคุณโฮนเฟืองมิง ได้กล่าว ชอบตลาดกลางคืนในเชียงใหม่มากมีสินค้าที่หลากหลายและบรรยากาศดี แต่ก็รู้สึกว่าบางครั้งมีการเอาเปรียบนักท่องเที่ยวเรื่องราคา อยากให้มีการควบคุมราคาสินค้าให้เป็นธรรมมากกว่านี้จะได้ไม่รู้สึกว่าถูกหลอก ความคิดเห็นต่อมาครับจากคุณไมทิ ได้กล่าวเอาไว้ว่า ประทับใจกับอาหารเหนือของไทยมาก โดยเฉพาะข้าวซอย แต่ก็รู้สึกว่าบางร้านปรับรสชาติให้ถูกปากนักท่องเที่ยวมากเกินไป ฉันอยากลองชิมรสชาติดั้งเดิมมากกว่า และหวังว่าจะมีร้านที่รักษารสชาติแท้ๆเอาไว้ได้อยู่ ความคิดเห็นต่อมาครับจากคุณกวันตุง ได้กล่าวว่า ชอบที่พักในเชียงใหม่มีให้เลือกหลากหลายและราคาไม่แพงมาก แต่ก็รู้สึกว่าบางที่ยังขาดการดูแลรักษาที่ดี อยากให้มีมาตรฐานการบริการที่ดีขึ้นเพื่อสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว และก็ความคิดเห็นสุดท้ายของวันนี้นะครับ จากคุณฝุ่งที่ไม่ ได้กล่าวเอาไว้ว่า ชอบธรรมชาติรอบๆเชียงใหม่มากโดยเฉพาะดอยอินทนนท์แต่รู้สึกว่าในตัวเมืองมีมลพิษทางอากาศค่อนข้างมาก โดยเฉพาะในช่วงที่มีการเผาในพื้นที่เกษตร ฉันหวังว่าจะมีมาตรการแก้ไขปัญหานี้ในอนาคต นักท่องเที่ยวจะได้เดินทางมาเที่ยวได้สบายๆตลอดทั้งปี ก็จบไปแล้วนะครับกับความคิดเห็นที่ผมได้รวบรวมมาแปล แล้วนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ หากเพื่อนๆมีความรู้สึกยังไงก็สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับ เชียงใหม่ไม่เพียงแต่เป็นเมืองที่มีเสน่ห์ในตัวเอง แต่ยังเป็นสถานที่ที่เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่หลากหลาย การเดินทางมาที่นี่ไม่เพียงแต่เป็นการพักผ่อนหย่อนใจ แต่ยังเป็นการเปิดโลกใหม่ให้กับนักท่องเที่ยวที่ต้องการค้นพบและเรียนรู้สิ่งใหม่ หากผมแปลมาผิดพลาดประการใด ผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผมขอฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปมาให้เพื่อนๆรับชมกันอีกนะครับ